สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำโต๊ะกินข้าวสไตล์ญี่ปุ่นกัน มันจะออกมาหน้าตายังไง ไปดูกันเลย ในส่วนดีไซน์ของโต๊ะญี่ปุ่นที่เราได้ออกแบบมานะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เป็นโต๊ะขาสั้นๆนะครับ โดยกว้างคูณยาวด้านละหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความสูงจากพื้น สี่สิบ เซน โดยช่องว่างด้านล่างก็จะสูง สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ก็จะสามารถเอาขาสอดเข้าไปได้ ลักษณะก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ไปดูวิธีทำกันเลย ครับ โดยเราจะเลือกใช้ไม้อยู่สามขนาดนะครับ โดยขนาดแรก อันนี้จะเป็นเหมือนท่อนซุงนะครับ จะใช้ในการทำขาโต๊ะนั่นเอง ส่วนอันนี้นำมาทำเป็นโครงของโต๊ะนั่นเองครับ อ่า แล้วอีกไม้ขนาดหนึ่งก็เป็นไม้พาเลทแผ่นที่ใช้กันเป็นประจำ อันนี้ก็จะเอามาปูเป็นหน้าโต๊ะนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการบากขาโต๊ะเป็นสี่อันนะครับ เพื่อติดโครงโต๊ะเข้าด้วยกัน ไปดูวิธีทำกันเลย ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาบากขาโต๊ะนะครับ เพื่อเอาโครงที่เราตัดไว้เข้านะครับ นี่โครงนี้ โดยเราจะบากแบบนี้ครับ นี่ครับ เราจะปากตัวนี้ออก เพื่อให้มันสวมเข้าไปอย่างนี้ได้ นี่ครับ แปลงซ้ายขวา แบบนี้นะครับ ไปดูวิธีการบากกันเลยครับ นี่คือขาโต๊ะที่ได้ทำการบากเพื่อใส่กับโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบขาเข้ากับโครงที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ไปดูกันเลย